ทายคำขึ้นต้นพิอะไรเอ่ยเตรียมตัว ละเอียดถี่ถ้วน สี่พยางค์
พิถีพิถันค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแป
ละเอียดถี่ถ้วนทวนทวนทวนสี่
โว้
สี่สี่
ครั้งแรกก็สี่เลย
หนึ่งสองสามสี่ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ชักช้ามัวทำโน่นนิดนี่หน่อยสี่พยางค์ค่ะ
พี่ลีพี่ไรไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ สี่บเรียนสามโอ้
สามค่ะ
โอเคก็ยังดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเคต่อนะคะ
ค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์
อุทยานประวัติศาสตร์
พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุทยานไปไหวแล้ว <laughs> รีบรัน
อ๋อ
อุทยานประวัติศาสตร์
อุทยานประวัติศาสตร์
เจ้าว่าพี่หยังวะน่ะ
พิพิธภัณฑ์ มันบ่แม่น มันพิหยัง
พี่
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
เร็วๆกรรมการสิพาไปเที่ยว เอาบ่แม่นพิพิธภัณฑ์เป็นหยัง
พี่อีหยังวะ
อยู่โคราช
เอาเราเคยไปติ
พี่อะไรตอบเลยเกี่ยวกับโคราชนะคะ
พี่ไม่
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยเนาะ
ยายเลี่ยนเคยไปหรือยังคะ
บ่เคยไปจ้ะ
โอ้เดี๋ยวค่อยไปหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะโอ้ ย
ต่อนะคะ
ค่ะ
ชิบหาย
เหรอ ชิบหาย
ค่ะ
พี่นาฏ
ถูกต้องค่ะ
สามค่ะ
โอเค
ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
จับหูค่ะ มีหูข้างเดียว
เอา
พิการค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เอามีหูข้างเดียว
โอ้
หนึ่งค่
หนึ่ง
เอามีหูข้างเดียวพิการติ
ะ
เอากะสิพิการตัวเจ้าสิพี่หยังซั่นหูขาดแล้วแหม
เออ
ต่อนะ
ค่ะ
แมงป่อง
แมงป่อง แมงป่อง
ค่ะ
พี่
พี่จิกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
บ่แม่นพี่ไก่ติ
เอา
เอาพี่ไก่น่ะมันจิกดีเนาะ
โอ้เจ้ากระไดเนาะผ้าคอยเว้าไปทั่วเลยถอดหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
มันมีอยู่ตีล่าสีพี่ไก่
อ๋อ
เอาก็งี้แหละเนาะ
จะให้กรรมการทายว่าไก่ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นพิจิกไงคะไก่มันจิก
ค่ะ ค่ะมันจิก มันชอบจิก
เจ้าน่ะละจิกคอยอยู่เดี๋ยวนี้
ต่อนะคะ
ค่ะ
เล่นไม่รู้ความ
เล่นไม่รู้
พี่เรนเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> หนึ่งอีกแล้ว
เอาก็ให้เฮ็ดหยัง
หนึ่งค่ะ
ป้าเจ้าก็หมานเลื่อนได้หลายๆเลยแต่หนึ่งติ
หนึ่งอีกแล้ว
ตำแหน่ง
พิกัด
ถูกต้องค่ะ
คนๆหน่อยค่ะมันเจ้าคือหูว่าพิกัด
ห่วย
ใส่ดู
ข่อย
บอกไผ
สามจ้า
บอกบักอันนั่นล่ะ หนึ่งสองสามตึงตึง
ไอพิกัดเออยู่มองนี้ เอา
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มรดก
หืม มรดก
ค่ะเกี่ยวกับมรดกค่ะ
พินัยกรรม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะให้อยู่โอ้ยได้สองค่
มรดก
มีแนวเสียหาย
ะ ได้สองอีกแล้วว่าหันได้หนึ่งได้สองหนึ่ง
โอ้เป็นหยังดอกเงินในบัญชีใหญ่หลายอยู่ว่าซั่น
ต่อนะคะ
ค่ะ
หาความจริง
พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ถูกต้องค่ะ
บ้า
สี่ค่ะ
โอ้
สี่พุ่นอะ แม่ฟันแต่สี่แท้
หนึ่งสองสามสี่
แม่
สี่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 เขาบ่ใครได้แต่ว่าเขาได้หลาย
เอาเจ้าของอะไรแต่หนึ่ง
ต่อนะคะ
ค่ะ
จับไมค์ในงาน
พิเศษสมรสอะ
อ๋อพิเศษสำรวจ
ยังไม่ใช่
แมนเอา
พิธีกรค่ะ
พิธีกรค่ะ
พี่อุ้ยเจ้าขอยว่าจะเป็น
เจ้าจะไปพิเศษอย่างเดียวนั่นติ
เอางานสมรสขอคือพ่อถ้าเขาเอาพิเศษสมรสแหม
โอ้ยหนัวเขาจับไม่อยู่ติ
ไม่จบทาง
สามค่ะ
พิธีกรนะคะเอาให้กล้องดูค่ะโอเค
สามสิเธอ
ค่ะ
มีเธอคือบอกไว้แต่เหลือสี่หนึ่ง
ตาม ตาม
ตามมาค่ะ ตามมานะอย่าเลี่ยนนะเอาให้ทันนะ ต่อนะคะ กด
โกรธกับพี่โรดดิ
กด
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ เอาศูนย์กับพี่โกรธพี่โรดแล้วเนาะ เอาให้คนได้ สามสามสาม
สามโอเค
โอ้สาม
สามจ้าได้สามอยู่หนึ่งสองสาม
อยู่ เท่ากันหนึ่งอยู่
ต่อนะคะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาอือฮือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอือฮือ
พิชิต ชัยบัญชาโอ้
ป้าใจเรียนแล้วคือตอบได้ขออีกเทียนึงพี่อะไรนะ
ได้เจ ขออีกเทียหนึ่งพี่อะไร
พินิจมิตรชัยบัญชา
ไปฮอดสาธิตพินิจมิตรชัยบัญชา
พี่ชัยยามิตรชัยยามิตรชัยบัญชาโอ้มาซื้อละ เราคือสื่อ
จะไม่มองไปทั่วค่ะ
จะมาแล้วได้เด้อ
ไม่ใช่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
พี่อะไร
พิเศษ
บ่แม่น
พิเศษถูกต้องค่ะ
บ่แม่นจังได๋จะสิมาเถียงว่าบ่แม่นอีกไม่ธรรมดาก็พิเศษแหม
มันถืออยู่ติบัด
เถือก
เฮ้ยโอ้เนาะ
แต่สิมาพี่ชัยบัญชาอยู่นี่
ขอยเป็นนักร้องเนาะ
สามค่ะ
โอเค
พ่อใหญ่ชัยยามีชัยเนาะ
แล้วสิว่าพี่ชายามิตรชัย
มีเหลือหนึ่ง
ไม่ธรรมดาแหมโอ้
มา ต่อนะคะ
จ้ะ
ดอกไม้
พี่คุณ
ถูกค่ะ
คือหูดีแท้ข่อยนึกว่าหูจักแต่ดาวเรื่องได้หยังเล่นสาม
สาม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 
สามค่ะไปเลย
ต่อนะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
ตึก
สถานที่เก็บของต่างๆรวบรวมไว้เพื่อเป็นประโยชน์
พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ถูกค่ะ อ่ะยายแปรถ้าไม่ได้ลูกหลอกก็คือชนะเลย
ต้ม
ตั้ม ไปแล้ว
ต่อนะ
จ้า
ค่ะ
ผู้ถูกชนะใจด้วยความรัก
พิชิตใจเธอจ้า
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยให้สี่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 มาสี่
เรียน
สี่บ่ได้ <laughs> สี่บ่ได้
เจ้าก็หูจัก
ว้าย
พิชิตใจแบบใดวะ
โอ้ยพิชิตใจเหรอเนาะค่อยมัก
แล้วแต่สิเป็นไปมาต่อค่ะ งานพิธี ตามแบบธรรมเนียมมีสี่พยางค์ค่ะ
งาน
เอา
สี่พยางค์
งานพิธีตามแบบธรรมเนียม
ค่ะ
ขนบธรรมเนียมประเพณี
บ่แม่
โอ้พี่โอ้ยเนาะค่อยก็ได้
เอาพิธีรีตองบ่คะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ย
เธอขนบธรรมเนียมพุ่นละข่อย
ถ้ายายแปรไม่ได้ลูกหลอกก็คือได้
อย่ามาแล้วลูกเขียว
ลูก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 
โอ้ทีค่ะ
โอ้
โอเค
ได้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 
ยายแปรชนะค่ะ
ได้แล้วเบิดแล้วสี่ลูก
ยายเลี่ยน
อีหยังก่อขนม
ฮะ
ยายเลี่ยน
จ้า
จะถามใหม่นะ โอเคไหม
จ้า เอออย่ามาจกเอวค่ะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาพี่ยังก่อน
อีหยังเอา
พี่ชัยยามิตรไทย ดึงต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 ึง
มันก็สิว่าจังใดบัดนี้
ไปไป
ตึง มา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 พี่ชัยยามิตรชัย
มันแปลขึ้นมาจังใดพระพิชัยเจ้าคือบอกว่าพระพิชัยดาบหักรถค่ะ
ว้ายว่าจังไดมันบ่แม่นซื้อแล้วอ่ะ <laughs> มาลง
ไป มา
ตือได้
ภาพว่าจะเอามาแล้วตัวตีแป๊ะๆนั่นไม่เอาค่ะพัน
ไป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 ได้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  ได้อยู่
100 บาทก็ยังดี
ตัวนี้ติดไม่เมียด
100
ห้องท้องอยู่
มา
เดี๋ยวก็ได้ดอกไปไงน่ะ
ยายเลี่ยนครั้งเดียวจอด
เอาให้ได้เด้อ
จ้ะ
ครั้งเดียวจอดนะคะ
ไป
ไม่จอดเลย
ป้า ป้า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 
พัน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  ได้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  ได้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 ตึงตึง
ไม่ธรรมดา
โอ้
ตึงไม่
ยไม่
ไม่
ธรรมดา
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 เขาเอิ้นหยังคนพิเศษ
ธรรมดา ตึง
มายายแปรครั้งสุดท้ายเอาให้ได้ค่ะ
ตึงได้ได้เอาให้ได้ยังอยู่ใบใหญ่บ่ท่าน
เรียน
มาค่ะ
ออกดอก มาเอาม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 าได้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 
มา มา เอามาสิมาเป็นแฟนพี่เถิดนะน้องมาเร็วๆไวๆอยาก
ได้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 
ได้50 บาทพวกนี้หยัง
เราไปรูปไปข้ามหา10 บาทเราก็เลยได้อีหลี
สั้นล่ะบ่รูปใบนี้เนาะ
เริ่มหน้า50
ตึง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 ต่ำ